ครึ่งเดือนต่อมา ปราสาทของจักรพรรดิ ใครกัน เจ้าเป็นใครกัน ฝันร้าย ฟื้นสิ รีบฟื้นเร็วเข้า นี่ ท่านรีบตื่นขึ้นมาเร็ว ท่านเป็นอะไรไป ทำไมเดินอยู่ดีๆถึงได้เป็นลมหมดสติไปแบบนี้ล่ะ นี่ ท่านอย่าเพิ่งหลับนะ วังใหญ่ขนาดนี้ข้ากลับเจอแค่ท่านคนเดียว ข้ายังมีเรื่องต้องถามท่านอยู่ รอให้ข้าถามท่านเสร็จก่อน แล้วท่านค่อยหมดสตินะ เจ้าเป็นใคร ตายจริง ในที่สุดท่านก็ฟื้นแล้ว วางใจเถอะ ข้าไม่ใช่คนไม่ดี ข้าแค่อยากจะถามท่านเรื่องใครคนหนึ่งหน่อย ข้ากับเขามีความแค้นต่อกัน พอฆ่าเขาได้ ข้าก็จะไป จะไม่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์เด็ดขาด ฆ่าคนเหรอ เจ้าคิดจะฆ่าคนในวังของข้าหรือไง วังของท่าน ท่านบอกว่าที่นี่คือวังของท่านอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ท่านก็คือจักรพรรดิสุนัขโซอีเอเดน แห่งจักรวรรดิโรเลนสินะ ทำไม หรือว่าศัตรูที่เจ้ากำลังตามหาก็คือข้า อะ หลบ ให้ตายสิ ที่แท้เขาก็เป็นคนที่เราตามหามานาน หากรู้ตั้งแต่แรก น่าจะรีบใช้โอกาสตอนที่เขายังสลบอยู่ จัดการเขาให้เสร็จในดาบเดียว น่าเสียดายจริงๆ เสียโอกาสดีๆขนาดนั้นไปซะแล้ว เมื่อครู่เจ้าเพิ่งจะบอกว่าเจ้ามีความแค้นกับข้าเหรอ ข้าเองก็อยากฟังเหมือนกัน ว่าระหว่างพวกเรามีความแค้นอะไรกัน แย่ละ เราไม่น่าพูดมากเลย ช่างเถอะ ยังไงก็พูดออกไปแล้วนี่นะ หาเหตุผลส่งๆไปก่อนแล้วกัน เอ๊ะ แม้ ท่านเนี่ยพูดว่าจะลงมือก็ลงมือเลยแบบนี้ได้ยังไงกันเหรอ ดูท่านสิ เพิ่งจะพบหน้ากัน ก็จะทำร้ายข้าซะแล้ว ไม่รู้จักถนอมความสวยงามเอาไว้เลย แล้วยังมาทำลายดอกไม้ของข้าอีก อย่างนี้ความแค้นของข้ากับท่านคงเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะ นี่มันพวกประสาทจากที่ไหนกันเนี่ย ไม่ได้การ เราต้องฆ่านางทิ้งซะ ร่ายเวท คลืน อะ นี่ท่านเอาจริงเหรอ จะฆ่าข้าจริงๆเหรอเนี่ย มิน่าล่ะ คนข้างนอกถึงบอกว่าท่านเป็นบ้า เห็นผู้หญิงก็อยากจะฆ่าอย่างเดียว ที่แท้ท่านก็เป็นบ้าจริงๆด้วย แต่เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ขอข้าดูความสามารถที่แท้จริงของจักรพรรดิอัจฉริยะในตำนานหน่อยเถอะ เฮ้ นกฟีนิกซ์เหรอ เจ้าเป็นใครกันแน่น่ะ ทำไมสัตว์อสูรของเจ้าถึงเป็นนกฟีนิกซ์ล่ะ นกฟีนิกซ์เป็นสัตว์อสูรประจำราชวงศ์ของจักรวรรดิซีซี แต่จักรวรรดิซีซีได้ล่มสลายไปนานแล้วนี่นะ เวทแช่แข็ง บอกมานะ เจ้ามีสัตว์อสูรเป็นนกฟีนิกซ์ที่มีขนสีแดงสดขนาดนี้ได้อย่างไร ฟิว อ๋อ ที่แท้ท่านก็รู้ว่าจักรวรรดิซีซีล่มสลายไปแล้ว ละลาย วูบ งั้นท่านคงรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นผู้ทำลายจักรวรรดิซีซี และใครกันที่ทำลายชีวิตของจักรพรรดินีซีซีไป เจ้า เจ้าพูดถึงอะไรกัน หรือเรื่องของเสด็จแม่ในตอนนั้นจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่ โซเอ อะ เวทเคลื่อนย้ายสิ่งของ มับ โธ่ฝ่าบาท ดึกดื่นเช่นนี้แล้ว เรียกกระหม่อมมาทำไมหรือพะยะค่ะ กระหม่อมน่ะลำบากนะพะยะค่ะ อ๋อ ฝ่าบาทเป็นอะไรไปพะยะค่ะ ทำไมเหงื่อออกมามากเช่นนี้ล่ะ ไม่สบายตรงไหนหรือพะยะค่ะ หรือจะทรงประชวรซะแล้ว เออ ฝ่าบาทโตขนาดนี้แล้วพะยะค่ะ เหตุใดจึงยังไม่รู้จักดูแลตัวเองให้ดี จะให้กระหม่อมเป็นกังวลจนท่านอายุไปถึงเท่าไหร่กัน เมื่อครู่ข้าฝันถึงโซเอ ทำไมฝ่าบาทถึงฝันถึงจักรพรรดินีโซเอได้ล่ะ หรือว่าเพราะเรื่องที่เจ้าหญิงเมเสียการควบคุมก่อนหน้านี้ นั่นสินะ เป็นเพราะโซเอไปทำลายบาเรียของเผ่าคิเคนแต่แรก ก็เลยทำให้ไอปีศาจเข้าไปในเผ่าคิเคนได้ จนสุดท้ายก็ทำให้เจ้าหญิงเม ช่างเถอะ ท่านออกไปเดินเล่นเป็นเพื่อนข้าทีสิ เออ สวนดอกไม้หลังวัง เออฝ่าบาทโตขนาดนี้แล้ว จะมาหาเราทุกครั้งที่ฝันร้ายแบบนี้ไม่ได้นะ ในเมื่อคำสาปบนตัวเขาก็ถูกกดทับเอาไว้แล้ว เช่นนั้นก็ถึงเวลาหาจักรพรรดินีองค์ใหม่ให้เขาแล้วล่ะ ข้าให้ท่านออกมาเดินเล่นเป็นเพื่อนของข้า ท่านมาจ้องข้าแบบนี้ทำไม ฝ่าบาทกระหม่อม เจ้ากระต่ายน้อยถอยไปสิ ข้าจะปล่อยท่าไม้ตายแล้วนะ เสียงดังจากไกลๆ เจ้าชายโจชัวรับไปซะ อ๋อ ดูนี่ เอ๊ะ งิงงิงงิงโอ้ย อ๋อ นนี่มัน เจ้าชายโจชัวร่างกายอ่อนแอยิ่งนัก จะหักโหมเช่นนี้ไม่ได้นะ กระหม่อมจะไปจัดการเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ ไม่ต้อง ดูจากสีหน้าของโจชัวแล้ว เขาน่าจะชินแล้วล่ะ น้องเจน เจ้าโหดร้ายเกินไปแล้วนะ ว่าไปนั่น ข้าไม่ได้โหดร้าย ข้าเก่งต่างหากแหละ <laughs> เวทระเหย อา เจ้าชายโจชัว ร่างกายของท่านไม่เหมือนเจ้าหญิงเจน กระหม่อมขอแนะนำว่าอย่าสู้กับนางเลย <laughs> ข้ารู้แล้วนะ น้องเจน ดูที่ขาเจ้าสิ เอ๊ะ นี่น่ะ คือกับดักที่ข้าวางไว้นานแล้ว รอแค่น้องเจนมาติดกับนี่แหละ เอ๊ะ ติดหนึบ ว้าย พื้นข้างล่างเป็นโคลนไปแล้ว เย่แล้ว ขาจมอยู่ในโคลนขยับไม่ได้เลย เจ้าหญิงเจน ตานี้ท่านทรงแพ้แล้วนะพะยะค่ะ อุ้มขึ้น หากนี่คือสนามรบ กับดักของเจ้าชายโจชัว จะไม่ได้เป็นแค่บ่อโคลนธรรมดาแค่นี้แน่พะยะค่ะ เวทสะอาดเอี่ยม ดูดซับ เออ เวทนี้ก็ดูดซับด้วยเหรอ เอาเถอะ องครักษ์ลูอิส ข้ายังไม่ยอมแพ้นะ เอ๊ะ ข้าว่าตานี้ข้ายังไม่แพ้ น่าสนใจ งั้นเจ้าลองบอกหน่อยสิ ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมรับว่าแพ้ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อมาที่นี่ได้อย่างไรพะยะค่ะ